4 เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้จาก Central Intelligence 1. Kevin Hart กับ The Rock ร่วมงานครั้งแรก Central Intelligence เป็นหนังเรื่องแรกที่จับคู่ Kevin Hart กับ The Rock และเคมีของพวกเขาก็ฮาจนทำให้ได้ร่วมงานกันอีกหลายเรื่อง 2. ฉากเปิดตัว The Rock ใช้ CGI เยอะมาก ฉากที่บ๊อบสโตนเต้นในห้องน้ำตอนอ้วน ทีมงานใช้ CGI เพื่อใส่หน้าของ The Rock ลงบนตัวนักแสดงร่างใหญ่ 3. หนังใช้เวลาเขียนบทนานกว่า 7 ปี ผู้เขียนบทเริ่มเขียนโปรเจกต์นี้ตั้งแต่ปี 2009 ในขณะที่หนังฉายปี 2016 และต้องแก้ไขบทหลายครั้งก่อนจะได้ถ่ายทำ 4. The Rock เป็นคนเสนอให้ใส่กระเป๋าคาดอกในหนัง The Rock เสนอให้บ๊อบสโตนใส่กระเป๋าคาดอก เพราะเขาคิดว่ามันทำให้ตัวละครดูเนิร์ดแต่ยังน่ารัก